สถานที่จุด craft กาชอกาชาปองฟรีนั่นเองนะครับชมตรงจุด craft กาชาปองฟรีก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ให้เบิกเงินด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็สามารถไปเบิกกันได้นะครับผมอันนี้ก็วิ่งมาตรงนี้แล้วเราก็กด M เพื่อดูรายละเอียดการ craft กันเลยนะครับผมกด M ไปแล้วครับก็จะของที่ต้องใช้ก็จะมีแร่เฮมไทยห้าสิบอันเงินแดง หนึ่งพัน บาทผมแล้วก็เงินเขียวจำนวน หนึ่งพัน บาทโอกาสการตีสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมนี่ก็มีแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ มีโอกาสการตีแตกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ของครบแล้วก็กดตกลงเพื่อตีไปเลยนะครับผมแต่ของผมไม่มีทักทีเลยผมก็ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วมันก็ช่อง NANO X ทู ครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟคาราเมลซิตี้ครับผมนี่และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ตรงจุดจุดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมป้าสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่รับของขวัญเด็กใหม่แล้วก็วิ่งมารับใต้ตรงนี้ผมแล้วก็กด N ไปเลยนะครับเราก็จะได้อ้าวแต่เรารับมาแล้วผู้ชมก็น่าจะอยู่ในกระเป๋านะผมแล้วก็กดวายไปเลยนะครับ นี่หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเมนูกระเป๋าครับผมแล้วก็จะเป็น status ตัวละครผมก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนเลยนะครับนอนๆอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะผมนี่กระเป๋าก็จะให้น้ำเปล่ามาสิบขวดพิซซ่าสิบชิ้นมือถือสองเครื่องกาชาปองหนึ่งลูกแล้วก็หมัดไฟหนึ่งอันผมนี่เดี๋ยวผมกดใช้หมัดไฟให้ดูผมนี่นี่เราก็จะได้เป็นหมัดไฟเท่ๆอย่างนี้เลยมาเลยนะครับผมแจกฟรีนะผมไม่เสียตังค์ซื้อสักบาทนะ อันนี้ก็จะเป็นกาชองกาชาปองที่เขาแจกฟรีผมก็น่าจะเป็นกาชาสุ่มรถนะครับท่านผู้ชมใช่ปะใช่จริงด้วย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เป็นรถอะไรกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังทำการสุ่มอยู่นะครับท่านผู้ชม ขอได้พวกพวกอินฟานัสอะไรเงี้ยนี่เฮ้ยซูตาน อุ้ยว่าอยากได้ซูตานอ่ะได้เป็นรถอะไรเนี่ยอุ้ยรถอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะแต่ที่นู่นเป็นคำว่า B ด้วยเดี๋ยวไปเบิกกันดีกว่าครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้วิ่งตรงไปตรงก็จะเป็นกระดาษเบิกรถนะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้คนออนในเซิร์ฟก็สิบแปดคนนะผมค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็กด H เพื่อเรียกได้เลยนะครับ นี่ทำไมเรามีรถสองคันวะเนี่ยนี่แต่เราคันนี้พอนะครับนี่นี่คันที่เราสุ่มมาได้นะเฮ้ยรถระเบิดเฮ้ยเรียกซ้อนกันรถมันระเบิดนะครับท่านผู้ชม ออกมาก่อนเออรถเรารถระเบิดแต่รถเราไม่ระเบิดนะ นี่รถเราก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับผม นี่ นี่ เอ้ยมันบอกเลื่อนอะไรมันวะเรามาอ่านรีวิวมันบอกเราเลื่อนเอ้ยมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนกว่าเราอีกนี่ <laughs> แล้วเราก็วิ่งมาข้างนอกนี่นี่ก็จะเป็นรถของเรานะครับท่านผู้ชมอืมก็จะสวยๆอย่างนี้เลยก็สามารถเอาไปแข่งกันได้นะว่าน่าจะแรงน่าดูนี่มีคนได้เหมือนเราได้ท่านผู้ชมป่ะแล้วเรามารีวิวเมนูกระเป๋ากันต่อเลยแล้วผมกดบายไปเลยครับ แล้วก็จะเป็นของ donate นะผมก็จะมีอาวุธ donate รถ donate กาชาปอง วี ไอ พี ซื้อเงินเขียวอาวุธแฟชั่น boombox แล้วก็ท่าทางการจับมือก็มีขายผมก็สามารถมาซื้อหรือว่ามา donate เซิร์ฟเวอร์กันได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นระบบ จี พี เอส ผมก็จะบอกสถานที่ทั่วไปงานผิดกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานที่ทั่วไปเขาจะบอกพวกอ้าวงานผิดกฎหมายเขาจะบอกแค่จุดแลกเงินแดงนะครับท่านผู้ชมนี่ สถานที่ทั่วไปเขาจะบอกพวกร้านอาหารตลาดเซิร์ฟเวอร์ร้านขายรถที่ craft กาชาปองฟรีสถานีตำรวจอู่ซ่อมรถจุดเปิด story จุดรับ quest จุด เอ เอฟ เค แล้วก็สถานที่จุดเกิดเด็กใหม่ผมก็สามารถมาหากันได้นะครับตอนนี้คนก็เข้าเซิร์ฟมาเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม งานถูกกฎหมายเขาก็จะบอกพวกงานเก็บหอยฆ่าวัวฆ่าไก่ตกปลานี่ถ้าจะไปตกปลาต้องไปท่าตกปลาด้วยนะสามารถแล้วเราก็ขับเรือออกไปตกนะแล้วก็จะเป็นงานขุดเหมืองเก็บส้มเก็บไข่มุกเก็บฟักทองแล้วก็เก็บไข่เตอร์ผมก็สามารถไปทำกันได้นะครับท่านผู้ชมนี่ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปทำงานกันดีกว่าผมว่าจะมีงานอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันบ้างครับผมไปเดี๋ยวเราขับรถของเราไปกันเลยละกันเหมือนว่าจะโดนขโมยรถหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมแล้วก็ถอยหลังมาเลยแล้วก็ขับไปเลยนะครับโอ้โหดูท่าน่าจะแรงนะคันนี้นี่โอ้ ยาฮือไปเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดทางจุดต่อไปเลยเอ้ยจุดทำงานเลยละกันท่านผู้ชมโอ้ยรถสะบัดว่ะ <laughs> ไปมาตอนนี้เราก็มาสถานที่ทำงานตกปลานั่นเองนะครับท่านผู้ชมไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมแล้วก็ทับ buy ได้เลยนะผม B U Y นะครับผมพิมพ์ไปเลย นี่แล้วเราก็จะซื้อเป็นเบ็ดตกปลานะครับท่านผู้ชมนี่ห้าร้อยบาทผมแล้วก็เหยื่อด้วยนะผมนี่ซื้อไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อมาอย่างเรียบร้อยผมก็จะเสียเงินไปหกร้อยบาทผมแล้วก็วิ่งมาตรงจุดตกปลาเลยนะครับแล้วเราก็กด M เพื่อตกเลยนะครับกด M ไปแล้วครับนี่ก็จะมีท่าทางในการตกปลาก็ประมาณผมโคตรเหมือนปลาเยี่ยมนะท่านผู้ชมดูดินี่ดูนี่ก็จะมีท่าทางในการตกก็ประมาณเลยง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาทำกันได้นะครับก็จะอยู่ตรงแบบริมเมือง แอล เอส ผมก็จะมีสะพานยื่นออกมาผมก็เห็นที่เขาเรียกกันว่าเป็นสะพานตกปลาเราทำหนึ่งครั้งเราก็จะรับปลาแซลมอนบวกหนึ่งแล้วก็ได้รับ อี พี บวกยี่สิบนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็ทำไปครับ ชิวๆนะครับท่านผู้ชม อืมนี่งานตกปลาก็จะมีง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำไปครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเสร็จแล้วนะผมตกค่อนข้างไวพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ อืม ทำไปครับ นี่ ทำหนึ่งครั้งก็จะมีระบบการตกปลาก็จะมีคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับมาตอนนี้เราก็มาสถานที่ทำงานเก็บหอยเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมป่ะทำงานเก็บหอยก็จะมีแบบพวกคนมาทำกันได้ผมตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งคนนะผมแล้วเราก็วิ่งมาตรงหอยเลยผมเราก็กด M เพื่อเก็บไปเลยนะครับป่ะนี่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บหอยผมก็จะมีท่าทางในการเก็บหอยก็ประมาณนี้เลยนะครับผู้ชมดิเก็บก็ค่อนข้างไวพอสมควรทำบัตรไปโคตรสวยนะท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยเฮ้ยเรือขับเองได้ด้วยเฮ้ยโคตรเท่อะ เรือแข่งกันเองอะมันคืออะไรวะขอวิ่งไปดูเป็นผมถ้าหนึ่งครั้งเราก็จะรับหอยบวกหนึ่งก็ได้รับอะไรเนี่ย อี พี บวกสิบห้าผมอ๋อก็จะเป็นกระดาษเรียกรถปกติผมตรงนี้ก็จะเป็นรถแข่งนะเรามีรถอะไรไม่รู้คันแรกอยู่อะเดี๋ยวเราทับเก็บรถก่อนนะเราลองเบิกคันแรกดูว่าเป็นรถแล้วนะนี่ อันนี้ผมไม่รู้กันว่าเขาแจกหรือเปล่านะทำไมผมมีก็ไม่รู้อะนี่ เดี๋ยวผมอ๋อของผมก็จะเป็นซูตานะคันที่ผมโคตรชอบเลยท่านผู้ชมนี่ผมชอบมากๆเลยนะคันเนี้ยนี่โคตรชอบอะแล้วก็ทับเก็บรถได้เรื่อยๆท่านผู้ชมป่ะนี่แล้วก็วิ่งไปตรงหอยผมแล้วก็กด M เพื่อเก็บไปเลยนะครับอืมเก็บต่อไปเลยนี่ นี่โคตรหล่อ skin นี้โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรถึงอ้าวเรือจมน้ำไปแล้ว <laughs> อยู่ๆก็จมนั่นน่ะป่ะอืม คนในเซิร์ฟคน on ในเซิร์ฟก็สิบบวกนะผู้ชมสิบห้าบวกเลยเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ผมนี่งานเก็บหอยก็มีประมาณนี้ผู้ชมแล้วก็สามารถทำได้เลยเราไม่ต้องเสียเวลาไปแพ็คเลยผมเราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับนอนๆนี่ก็จะอยู่ริมเลอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมี ซี จี ด้วยเหรอตัวปลอม <laughs> ป่ะ นี่ผมไประบบทำงานเก็บหอยก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับครับผมมาตอนนี้แล้วก็มาสถานที่ทำงานขุดเหมืองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไปแล้วเราก็วิ่งไปตรงก้อนหินก็ก้อนหินที่มันมีสี่อยู่สี่ก้อนนี่ผมแล้วเราก็กด N เพื่อทุบหินไปเลยนะครับนี่ไปก็จะมีท่าทางในการทุบก็ประมาณผมก็จะก็จะเป็นตัวละครเราถือค้อนผมแล้วเราก็กำลังทำการทุบหินอยู่ท่านผู้ชมนี่ก็ทุบค่อนข้างไวพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ช้าแล้วก็ไม่ไวจนเกินไปนะครับ ทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้รับแร่เฮมาไทต์บวกหนึ่งมาผมเราก็ได้รับ อี พี บวกยี่สิบผมเราก็สามารถทำอยู่จุดเดิมๆได้ผมเราโดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปจุดอื่นนะครับท่านผู้ชม มันจะสุ่มมานะผมรอบนึงเราจะได้เป็นแร่เฮมาไทต์มันอาจเราจะได้เป็นแบบแร่เฮมาไทต์แร่หินถ่านแล้วก็แร่ต่างๆได้นะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้คนทำเหมืองก็ไม่อยู่ตามผมนี่ตอนนี้เราก็ได้แร่เฮมาไทต์มาอย่างเดียวนะรอบที่สามมาดูกันว่าเราจะได้เป็นแร่อะไรกันบ้างผมสำหรับใครที่อยากเป็นหน่วยงานก็สามารถติดต่อสมัครได้ที่แอดมินกันเลยทีเดียวผมนี่ ผม แหม เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่ขนาดเราได้เป็นแร่เฮมาอ่ะมาเราได้เป็นแร่เฮมาไทต์อย่างเดียวเหรอหรือมันได้แต่แร่เฮมาไทต์ท่านผู้ชมดูดิ นี่ไอดีสองมันเลือดมันจะหมดหลอดผมก็สามารถไปนอนเตียงที่โรงพยาบาลได้ผมโอ้โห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 ไม้หรือพายุนะครับนั่น <laughs> ไม้โคตรดัง อืมมาดูกันว่าเราจะเป็นแร่อะไรผมเนี่ยท่านผู้ชมบอกแล้วมันจะสุ่มผมเราได้เป็นแร่หินเกลือบวกหนึ่งมันแร่เฮมาไทต์นี่เราสามารถเอาไป craft อาวุธก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ระบบทำงานของคร่าวๆภายในเซิร์ฟเวอร์เขาก็มีเพียงเท่านี้ผมเดี๋ยวเราไปรีวิวสถานที่ทั่วไปของเขาดีกว่าว่าจะมีสถานที่ทั่วไปและสถานที่อะไรที่น่าไปกันบ้างผมเราไปเจอกันเลยที่ร้านซื้อรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเรามาดูว่าในร้านซื้อรถของเขาจะมีรถอะไรขายบ้างผมเผื่อเราสนใจอยากซื้ออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ทับ buy car ได้เลยนะผม B U Y C A R นะครับผมนี่ก็จะมีหมวดหมู่ก็จะมีรถจักรยานยนต์รถเก๋งรถออฟโรดรถตู้รถอุตสาหกรรมแล้วก็รถสปอร์ตนะรถสปอร์ตจะมีเพียงสามคันภายในเซิร์ฟเท่านั้นเลยที่มีใช้เงินเขียวซื้อผมนอกนั้นก็น่าจะใช้เงิน โอ ซี ซื้อนะครับนี่รถอุตสาหกรรมก็จะจะจะมีเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นห้าพันบาทผมถึง เก้าหมื่นกันเลยเดียวผมนี่รถสปอร์ตก็จะมีตั้งแต่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทถึงห้าแสนห้าหมื่นเลยกันทีเดียวนะท่านผู้ชมรถจักรยานยนต์ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจนถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทก็จะเป็น พี ซี จี หกร้อยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี้ก็จะเป็นรถ chopper นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นรถวิบากนะครับนอกผมเจ็ดหมื่นห้าพันผมตอนนี้เซิร์ฟเวอร์รีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับท่านผู้ชมไป ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่จุด craft กาชากาชาปองฟรีเนี่ยนี่นะครับชมตรงจุด craft กาชาปองฟรีก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ให้เบิกเงินด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็สามารถไปเบิกกันได้นะครับผมอันนี้ก็วิ่งมาตรงนี้แล้วเราก็กด M เพื่อดูรายละเอียดการ craft กันเลยนะครับผมกด M ไปแล้วครับก็จะของที่ต้องใช้ก็จะมีแร่เฮมาไทต์ห้าสิบอันเงินแดง หนึ่งพัน บาทผมแล้วก็เงินเขียวจำนวน หนึ่งพัน บาทโอกาสการตีสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมนี่ก็มีแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ มีโอกาสการตีแตกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ของครบแล้วก็กดตกลงเพื่อตีไปเลยนะครับผมแต่ของผมไม่มีสักทีเลยผมก็จึงไม่สามารถตีได้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะอยู่ตรงแบบเมือง แอล เอส ก็จะอยู่ริมเมืองอย่างนี้ผมก็สามารถมาหากันได้หรือว่าเปิดใน จี พี เอส ก็มาได้นะครับท่านผู้ชมนี่ระบบ craft กาชาปองก็มีประมาณนี้ครับผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดต่อไปเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาสถานที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมหน้าตลาดหน้าตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีตู้ปลาผมขับรถก็ระวังกันด้วยนะผมระวังชนตู้ปลานะผมเวลาหนีตำรวจดูอะโดนเกมฟรีๆเลยนะครับนอนๆป่ะแล้วเราวิ่งมาข้างในแล้วเราก็จะเจอเป็นร้านขายของผมอ้าวแล้วขึ้นต้นไม้มาเพื่ออะไรเนี่ยนี่ผมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายเลยเนี่ยเราก็ทับ buy ได้เลยผม บี ยู วาย นะครับนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นอ๋อขายเป็นหมวกกันน็อกผมก็จะมีสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินแล้วราคาก็จะแตกต่างกันไปผมก็สามารถมาซื้อใส่กันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายแร่ผมเรามีแร่เฮมาไทอยู่แล้วก็ขายไปเลยผมก็มีสามชิ้นเราได้มาร้อยยี่สิบบาทผมแล้วก็ได้หินเกลือเรามีอยู่หนึ่งนะผมแล้วก็ขายไปแล้วอู้หนึ่งชิ้นต่อห้าสิบบาทค่อนข้างได้เงินดีกันเลยทีเดียวผมงานแร่ นี่ก็จะเป็นร้านขายหอยผมแล้วก็กดเองเพื่อขายเลยเราก็ไปทำหอยมาแล้วก็ขายผมแล้วได้มาสามฝาได้มาร้อยห้าบาทนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลเรามีปลาแซลมอนอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนี่เราก็ได้มาหนึ่งตัวหกสิบบาทผมค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะผม นี่ก็จะเป็นร้านขายแอปเปิลนะครับผมแล้วก็ร้านขายส้มนะครับ แล้วก็ร้านขายท่อนซุงหรือว่าไม้นั่นเองนะครับผมก็สามารถมาหาขายกันได้นะนี่ก็จะเป็นร้านขายเนื้อไก่เนื้อวัวนะผมนี่ของขายในตลาดเขาก็มีประมาณนี้นะผมป่ะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับ